ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่องขูดหินปูนหรือว่าช่องขี้แข้วเนาะ ขี้แข้วก็กลับมาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เปิดฉากขึ้นก็เห็นสีเหลืองๆ ไปเลย ขูดไปเลยครับ พุ้นน่ะ ขูดหินปูนโชว์ไปเลย หินปูนสีดำพร้อมนะมื้อนี้ สรรหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ม่วนๆ กันเนาะ สนุกสนุกสำหรับคนมักนะครับ นี่ อันนี้ก็ มื้อนี้ก็พุ้นน่ะ หลุดออกพุ้นน่ะ บุ้ย ถืกใจคัก หลุดออกปานยำถืกก็สิเป็นตาหยาแข้วเนาะ <laughs> เคยเป็นบ่ กินของอยู่ เอาหยังคือหยาแข้วแต่ว่าซั่น เอาออกมาบัดเอามันไอ้ขี้แข้วเจ้าของ เป็นไอ้หินปูนเว้ย เคยเป็นบ่ คอมเมนต์มาเด้อ ไผเคยอะ <coughs> นี่มื้อนี้ก็จัดไปยาวๆ เลยครับ 4 นาทีกว่าเลยมื้อนี้ ขอร้องกันคักหลาย โอ้ย สั้นโพดว่าซั่น เอา เฮ็ดยาวอีกมื้อนี้ ยาวกว่าเก่าอีกมื้อนี้ เบิ่งดู ขอคลิปยาวๆ แหน่ว่าซั่นว่า นี่ก็คลิปยาวแล้วครับนี่ 4 นาทีเลยนี่ อันนี้เป็นหินปูนของคนญี่ปุ่นหมดเด้เนี่ย บ่แม่นคนบ้านเฮาเด้ เอาคลิปเขาเจ้ามา พุ้นน่ะ มึงอะ คนญี่ปุ่นก็บ่แม่นว่าสิสะอาดหมดเด้เนาะ <coughs> พุ้นน่ะ อุ้ย เป็นสั้น เป็นสั้นไปเนาะ พุ้นน่ะ ร่องรอยหินปูนอยู่มึงเนี่ย เลิกปานนั้น ไอ้นั่นแมคโครมันเนี่ย มือแมคโครมันน่ะ พุ้นน่ะ เป็นร่อง เป็นร่องไป โอ้ย คักแน่ดี ว่าเหลืองจนดำ คือสิมันสูบยาเนาะนี่เนาะ ไอ้ดำๆ ที่เนาะ หินปูนก็หนา แล้วก็สูบยาพร้อมยังดำไปเลยบัดนี้ โอ้ย คักแท้ มันดีพุ้นน่ะ โอ้ย เอามายำเนาะ ก็สิเป็นตากวบกวบกวบดีเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ไอ้น้ำฉีดนี่ก็เป็นตาดีเว้ย ไอ้แนวขูดหินปูนนี่ก็ได้ <laughs> ฉีดนี่หลุดออกแล้วพุ้นน่ะ ปุ้ย พุ้นน่ะ หลุดออก ท่านผู้ชมมึงอะ ดำกือรือพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ร่องแดงจึ้งครึ่งพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ อันนี้ก็เป็นฟันข้างหน้าเลย แต่ว่าไอ้ข้างในขูดข้างในมัน ฟันหน้าข้างในข้างสั้นล่าง ฟันข้างล่างนี่ พุ้นน่ะ พุ่นน่ะหมอก็โอ้ขูดดีครับ ป๊าดโธ่ได้สะสมไว้จั่งใดวะ หลายปีหลายชาติคัก พุ่นน่ะแง่เข้าไปขูดข้างในหมอก็เฮ็ดดีคักเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หลุดออกอะ พอขูดแล้วนี่เอ้ยขาวดีคักเด้ หมอนี่ก็ฝีมือคักเนาะ รับได้เนาะหมอเนาะโอ้แน่นอนขนาดเด้ พุ่นน่ะท่านผู้ชมมึงพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดำดีเลยปานอิหยัง บ่ได้ออกง่ายๆนะครับไอ้ดำๆนี่ พุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะ มึงท่านผู้ชม พอไอ้ขูดเสร็จแล้วนี่เว้ย คนละเรื่องเลยครับตอนมันได้ขูดน่ะสะอาดเป็นสบายโล่งดีคักพุ่นแล้ว พุ่นน่ะ หลุดออก พุ่นน่ะอันนี้ตอนมันได้ขูดเลยเนี่ยมึงเด้อตอนขูดแล้ว โอ้ยแจ๋วคัก